สวัสดีค่ะ พบกับนะคะ ช่องพินิจปั้น YouTube นะคะ แต่ช่องนี้นะคะ ช่อง YouTube เนี่ยพินิจมาแบ่งปันเรื่องเรื่องของ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะทุกคนอ่ะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังรู้สึก แบตอ่อนนะคะ ไม่มีพลังเลยทำอย่างไรดีนะคะ ทุกคนอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็มากดติดตาม กดนิ้วโป้งครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ กด subscribe กดแชร์ให้พี่นิดด้วยนะอ่ะนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันพี่ขออธิษฐานจิตนะคะ ให้เจอกัลยาณมิตรที่มาร่วมเพจด้วยกันนะคะ แล้วก็มาร่วมทัพร่วมทีมนะคะ เจอลูกค้า มาเป็นลูกค้ามาเป็นตัวแทนด้วยกันนะ ทุกคนอ่ะวันนี้ อ่ะ เราจะมาแบ่งปันในเรื่องนี้ค่ะ คือสี่วิธีในการเรียกพลังให้ตัวเอง วันนี้ เรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราคิดลบอะ วันนี้ถ้าเราคิดลบทุกเรื่องเลยในชีวิตเลย ชีวิตเราจะไม่ดีขึ้น แต่ทางกลับกันไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์อะไรค่ะเพื่อนๆ ให้เราคิดบวกค่ะ คิดว่าวันนี้นะ ต่อให้วันนี้มันอาจจะมีตังเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะหรอก แต่รู้สึกว่าเรามีเยอะแล้ว ให้รู้สึกว่าฉันสวยและรวยมาก ฉันโชคดีจังเลยที่ได้เกิด มาเนี่ย ฉันโชคดีจังเลยที่ยังมีลมหายใจอยู่ อะไรประมาณเนี้ย ฉันโชคดีจังเลยที่ฉัน ได้ทำแต่สิ่งดีๆ ฉันโชคดีจังเลยที่ฉันเป็นคนหนึ่งที่รับแต่เรื่องราวดีๆ ถ้าเราพูดบอกว่าเอ้ย ท้อแท้เหนื่อยเบื่อหน่าย ชีวิตก็จะเป็นแบบนั้น หรือแม้กระทั่งเราไปดู ข่าวหนังลบๆ ชีวิตของเราเองอ่ะ ก็จะอาจ อาจจะเป็นแบบนั้นน่ะ เหมือนที่เราไปเสพ เราก็จะดึงดูดแบบเรื่องแบบนั้นมาในชีวิตเราค่ะ ก็เคยเป็นมาก่อน พอรู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลอ่ะ พยายาม เอาตัวเองค่ะ หนี ไปอยู่ในโฟลที่ตัวเองต้องการเท่านั้นค่ะทุกคน คือคิดบวกในเรื่องที่เราปรารถนาเนาะทุกคน ข้อที่สอง ให้เราเนี่ยค่ะ เต้นค่ะ ถ้าวันนี้มันเครียดไม่ไหวอยากจะมีความสุข ให้เราลุกขึ้นเต้น เต้นให้มันท่า อ่ะ เพลงอะไรนะ โยกโยก แอวลัดปัดลัดปัดลัดปัดก็ได้นะ แอวมันลัด เสียงดัง ผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ดังปัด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  ขออนุญาตพี่แล้วกันเนาะ <laughs> พี่ไม่รู้จะเอาเพลงไหนเนาะ พี่ชอบเพลงนี้ <laughs> เต้นให้มันๆเลย เพลงอันไหนที่มันสนุกอะสำหรับทุกคน โดยที่มันไม่ต้องมีเพลงแง่ในเรื่องของลบ เรื่องลบๆอะ เข้าห้องน้ำใส่ซาเบลเต้นก็ได้สำหรับใครที่ทำงาน ก็จะทำให้คุณอะมีความสุขขึ้นมา ที่สำคัญเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตค่ะนะคะ ทุกคนอย่าลืมให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้อภัยผู้อื่นด้วยนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงมัน ถ้ายิ่งพูดถึงเขาค่ะ เหตุการณ์นั้นจะกลับมาค่ะ แทนที่อนาคตของเราจะดีแล้ว เราดันนะคะกลับมานึกถึงเรื่องอดีตนะ เคยเป็นมาหมดเลยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องดีๆเนี่ยได้ แต่พูดเรื่องเราแย่ๆน่ะไม่เอาค่ะ ทุกคนนะคะ ถ้าวันนี้เราอยากมีชีวิตขาขึ้น เราต้องใส่ภาษาดีๆ ฉันบุคลิกดี ฉันน่ารัก ฉันจิตใจดี ฉันอารมณ์ดี ฉันเบิกบานเก่ง พูดสิ่งใหม่ เปลี่ยนใหม่ เหมือนวันนี้เราเคยเป็นคนแบบไหนไม่รู้อะ เหมือนพี่นี่แหละ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ว่า ฉันเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ฉันจะขอเป็นคนที่ เป็นลูกที่ดีของแม่ เป็นแม่ที่ดีของลูกที่สามารถ หาเงินเลี้ยงดูได้ทั้งครอบครัวทั้งตระกูล อะไรประมาณนี้ ให้เราเปลี่ยนภาษาการเงินใหม่ สมมติว่าวันนี้เราจะเข้ามาขายของออนไลน์ใช่ไหม ให้เรารู้สึกว่าคนอย่างเราเนี่ย ขายไหม ขายยันไม้ ยันไม้จิ้มฟันอ่ะ ยังขายดียังขายได้เลย ให้เรารู้สึกแบบเนี้ย แล้วเราจะขายดีขายได้ค่ะทุกคน อ่า ขายหมดไม่พอขายด้วยซ้ำค่ะ อ่ะ รวยรวยทีนี้ค่ะนะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม ให้เรานะคะ รู้สึกค่ะ ถึงคนที่เรารัก รู้สึกถึงลูกเรา ถ้าวันนี้เราไม่ขยันทำ เราไม่สร้างตัวตน เราไม่ขาย ไม่ ไม่หารายได้เพิ่ม เราไม่ตัดสินใจสำเร็จสักที ลูกจะเป็นยังไง เมื่อเรารู้สึกไม่มี ไม่เข้มแข็งอ่ะ พูดง่ายๆ ลูกจะเป็นยังไง แฟนจะเป็นยังไงอ่ะ แล้วแม่เราจะเป็นยังไง น้องจะเป็นยังไง ถ้าวันนี้เราไม่รีบประสบความสำเร็จ ไหนๆเราก็รู้ความลับแล้ว ต่อให้น้องไม่ทำ แฟนไม่ทำ ลูกไม่ทำ ไม่เปลี่ยนเรื่องของเขา แต่เราเปลี่ยนเราคนเดียวค่ะ เราเปลี่ยนโลกภายในของเราค่ะ นะคะทุกคน เปลี่ยนรู้สึกถึงคนที่รัก แล้วก็เปลี่ยนโลกภายในค่ะว่า มันจะเป็นยังไงนะ คนอย่างเราเนี่ย ถ้าวันหนึ่งเราสามารถขายสบู่ได้ห้าร้อยก้อน ห้าพันก้อน หรือเสกเงินล้านได้เนี่ย แม่เราจะสบาย น้องเราจะสบาย แฟนเราจะสบาย ถ้าเราทำได้ เห็นไหม เราจะได้มีพลังไงทุกคน นึกถึงคนที่เรารักนะ ใครที่แบบรัก ใครที่รักพ่อรักแม่มากๆนะ ก็ให้นึกถึงพ่อแม่อันดับแรกนะ คุณจะได้บุญกุศลมากๆเลยนะทุกคน นึกถึงพ่อถึงแม่ว่าเงินที่เราจะหามาเนี่ย เราจะให้พ่อแม่เป็นอันดับแรกเลย แล้วชีวิตเราจะขาขึ้นมากๆเลย การมีบุญคุณต่อพ่อต่อแม่เนี่ย ต่อให้ท่านเท่าไหร่อ่ะ ท่านจะพอใจหรือไม่พอใจก็ช่างนั้นคือเป็นบุญกุศลที่เราได้ทำกับพระอรหันต์ของเรานะคะทุกคน อ่า ข้อที่สี่ค่ะ ให้เราค่ะ ไปหาไอดอลนะคะ อย่างเช่นทำไมต้องเลือกแม่ครูสิตานะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะเรียนเอาเอง หรือบางทีไม่ได้เรียนทันครูที่ครูแบ่งปันที่เพจด้วยซ้ำ แต่ก็เรียนค่ะ คือเพราะอะไร ครูเป็นคนจนเหมือนเราเลย ครูเป็นต้นกำเนิดของคนจนเหมือนกับเรา ครูไม่มีเหมือนกันกับเรา เราก็เลย เราส่องครูมาเยอะแยะแต่ครูที่ติดพี่นิดติดตามหนึ่งในยี่สิบคนเนี่ย มีชีวิตคล้ายกันกับพี่นิดเลย แต่มีมีชอบครูตรงที่ว่าสำเร็จไวหนึ่งเดือนจับเงินล้าน แล้วครูออกมาให้ความรู้ฟรีๆแล้วไม่พอเขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันได้อะไรดีๆจากครูเยอะ มันทำให้เรามีสติ ในเรื่องบางเรื่องที่เรากำลังกลับไปอีกอะไรประมาณนี้เออหรือเรื่องแบบ คิดลบอะนะคะ เขาขั้นว่าคิดลบเยอะเหมือนกัน เพราะพี่เจอสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องแฟนหลายๆอย่าง จนพี่ได้บอกว่าตอนทุกวันนี้รักตัวเองค่ะ เราอยากจะให้ผู้หญิงไทยค่ะนะ หันมารักตัวเองค่ะ เห็นค่าตัวเอง เราสามารถบอกตัวเองเลยค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่นั่งเลี้ยงลูกแล้วคุณอาจจะยังไม่มีรายได้ แต่ให้คุณบอกตัวเองว่าฉันสามารถหาเงินเลี้ยงได้ทั้งตระกูลเลยค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนแผนผังการเงินใหม่ไปพร้อมพี่นะคะ พี่ก็เปลี่ยนเช่นกันค่ะ พี่เทิดเถิมขึ้นแล้วค่ะ พี่บอกว่าฉันจะหาเงินได้เลี้ยงทั้งครอบครัว ฉันจะหาเงินซื้อรถส่วนตัวฉันเองได้ ฉันจะหาเงินไปอะไรอะเสกเงินนะคะ พูดว่าเสกแล้วกันนะทุกคน ฉันจะเสกเงินค่ะ ออกรถด้วยตัวฉันเอง ฉันจะเรียนขับรถด้วยตัวฉันเองได้ แล้วเราก็นะ เราวางแผนพอเราเขียนขอบคุณแล้วใช่ไหม เราก็พูดกับจิตใต้สำนึกว่า เฮ้ย เราจะทำอย่างไรดีที่จะทำให้เรามีเงินออกรถเป็นของตัวเอง หรือแม้กระทั่ง คุณเคยมีโมเมนต์นี้ไหมพี่ค่ะ ลูกจนป่านนี้ตัวไอ้ตัวเล็กอะยังไม่เดินเองเลย พี่ต้องมานั่งอุ้มมันไม่ไหวค่ะทุกคน เออ จนเราแบบหาทาง ฉันจะหาเงินออกรถเองให้ได้อะเพราะไม่ไหวค่ะ ที่มานั่งอุ้มลูกอะค่ะ เวลาไปรับลูกมันทรมาน วางแผนหาทางค่ะ จะทำยังไงก็ได้ให้ฉันมีรถเป็นของตัวเอง หรือก็มีรายได้หลักล้านให้ได้ อะไรประมาณนี้ จนตัดสินใจมาเป็นเจ้าของแบรนด์นี้แหละค่ะ พี่ไม่รู้ว่าพี่พี่ขายพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์ เยอะได้ขายดีมากตั้งใจเป็นคนขยันตั้งใจลงมือทำ แล้วได้ได้ตามเป้าหมายตัวเอง พี่เชื่อว่าพี่ก็จะ แบ่งปันให้ตัวแทนของพี่อ่ะ ขายได้แบบนั้นเหมือนกัน ที่เหลืออันนั้นที่พี่ไม่รู้ค่ะพี่จะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแล้วกัน แต่บอกเลยว่าให้หมดไม่มีกัก จากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยขายนะคะแอปเปิลดีทองเดือนละห้าร้อยซองเจ็ดแปดเดือนไม่รวมกับขายครีมขายสบู่ขายอะไรต่างๆนะแต่พี่เชื่อว่านะพี่ก็สามารถ เสกเงินล้านได้เหมือนกัน แต่แล้วทุกคนล่ะ จะมาร่วมเสกเงินล้านกับพี่นิดไหม พี่ทำคนเดียว อาจจะได้นะทุกคนแต่มันช้า แค่วันนี้คุณเรียนรู้แล้วก็สร้างตัวตนก่อน แล้ววิธีขายเดี๋ยวให้ความรู้ส่วนตัว เนาะ แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะ หาไอดอลนะคะ เราสวมกันเป็น แบบเขาเขาแต่งตัวแบบไหนแต่งหน้าแบบไหนในเริ่มการสร้างตัวตน เราอะแดปเขาเลย แล้วเราก็ลงมือทำสม่ำเสมอ จนมีคนเราติดตามเรามากขึ้นมากขึ้น นี่เขาเรียกการสร้างตัวตนแล้วก็บวกกับการขายของในเฟซด้วย ไลฟ์เป็นประจำไลฟ์เป็นประจำ หรือถ้าเราไม่ไลฟ์ก็ต้องโพสต์สม่ำเสมอ ไม่ต้องถึงกับโพสต์โหรัวๆเยอะเกิน ให้โพสต์วันละสี่ห้าโพสต์อ่ะให้ ให้ ลูกค้าเข้าใจ เขียนคอนเทนต์ที่มัน กระชากใจลูกค้า เท่านั้นแหละเราก็จะขายสินค้านั้นๆได้แล้วแม้กระทั่งเราต้องเป็นพรีเซนเตอร์ เหมือนวันนี้เหมือนเราเนี่ยแต่งหน้าใช่ไหม แต่งหน้าเวลาเราล้างหน้าแล้วหน้าเราสะอาดนะหน้าเราใสแทนที่คนแต่งหน้าแบบนี้น่าจะมีสิวขึ้นนะแต่ทำไมไม่มีสิวเลยอ่ะนั่นแหละเราจะได้ขาย นี่แหละสร้างตัวตนเราขายตัวเองในตัว บวกกับการช่วยเหลือผู้คนด้วย แล้วก็ใส่ภาษานะคะสรุปค่ะนะอย่าลืมเด็ดขาดเลยใส่ภาษาบวกๆฉันยิ้มเก่งฉันอารมณ์ดี ฉันมีแววตาที่ส่งออกไปด้วยความรักฉันมีสมองเงินล้านฉันมีสมองอัจฉริยะฉันมีหูที่รับฟังจากเรื่องราวดีๆฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ ที่เสกสร้างเนรมิตชีวิตฉันได้ได้ได้อย่างง่ายดาย ฉันมีน้ำเสียงที่ทรงพลังฉันมีร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพดี ฉันเป็นคนดี คนดี ของสังคมได้ ฉันเป็นคนที่ให้อภัยคนเก่งได้ ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรเราจงรู้สึกขอบคุณแล้วก็ให้อภัย หาไอดอล ครูในบนโลกออนไลน์นี้มีเยอะแยะ คุณไปเลือกหาเลยค่ะ อยากได้แบบไหน แต่จริงๆแล้วคุณจะเรียนหลายโค้ชหลายครูก็ได้ แต่ถ้าเรียนหลายโค้ชหลายครูก็อาจจะไม่เข้าใจ เพราะแต่ละครูสอนไม่เหมือนกัน พลังไม่เหมือนกัน เหมือนวันนี้ คุณจะมาเป็นลูกค้าพี่จะเป็นตัวแทนกับพี่นี่ใช่ไหม ทุกคนต้องมาเรียนเอง แล้วก็ไปลงมือทำเอง ที่เหลือพี่นิดจะแนะนำส่วนตัว เรียนรู้ก่อน ให้กับให้ภาษาคิดบวกก่อน ให้คนที่ไม่เคยทำ บนโลกออนไลน์คิดลบอยู่แล้ว ทำไมถึงต้องเรียนรู้ก่อน เรียนรู้เราจะได้คิดบวกตลอดตลอดเวลาไง ต่อให้เจอสถานการณ์อะไรมาทดสอบ เราก็สามารถคิดบวกอัตโนมัติ ชีวิตเราอ่ะ อย่าไปกลัวค่ะปัญหา ตีบวก ตีบวก ทั้งวัน แล้วเราจะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง แล้วเราเป็นคนที่ไม่รู้สึกไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่จะมา ล้มเกมนี้ได้อ่ะ คุณเคยเล่นเกมไหม เกมอะไรที่พี่ชอบเล่นที่มันวิ่งไปอ่ะ เวลามันเก็บเหรียญเก็บเงินไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วบางทีรถอะไรผ่านมา เออเหมือนเหมือนมีมีรถสวนมาอ่ะ เราวิ่งไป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  แต่ดันตกขอบอ่ะ เราก็กระโดดมาใหม่ เหมือนกันค่ะ ในการสร้างตัวตนในการขายของออนไลน์นี่ก็เหมือนกันค่ะ เราวิ่งเก็บเงินเก็บเหรียญไป เก็บแต้มผู้คนไป เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะมาทำงานกับเรา สมมุติว่าเรากลั่นตัวเองให้เป็นเพชร แล้วเพชรจะมาหาเพชร พี่เนี่ยเห็นเขาสร้างแบรนด์กันค่ะนะคะ โอ้ ก็ไม่ได้ว่าเป็นเก่งอะไร เขาเคยขายของออนไลน์แบบนี้ พอมาเอาไปเอามา อู้ ลูกค้าตัวแทนมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะมากมาย มันยังไม่ถึงเวลาของมัน เราตั้งใจทำ เรา มาใหม่ๆอ่ะ เรียนรู้ก่อน เรียนรู้แล้วแบ่งปันกับพี่นี่เนี่ย สร้างตัวตนก่อน วัดใจตัวเอง ลองวัดใจตัวเองทุกวันว่าเรามีเงินล้านล่ะ ลงมือทำทุกวันทุกวัน แล้วก็เชื่อว่าจะได้จะได้ จนกว่ามันจะถึงวันนั้นน่ะ เนาะ วันนี้พี่ขอจบนะคะ คลิปนี้แค่นี้ แล้วต่อไปมีพี่นิดนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะทุกคน มีคอร์สนะคะ คอร์สนะคะ สวด คาถาพระมหาจักรพรรดิค่ะ แล้วก็คาถาเงินล้านนะคะ แบ่งปันทุกคนด้วย หนึ่งในเจ็ดวัน ทุกคนสวดติดต่อกันเนี่ย ถ้าเกิดปาฏิหาริย์อะไรนะคะ ให้ทุกคนค่ะ เอาเงินนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ ที่วัดบัวขวัญ นะ หรือ โทรคุยโอนส่วนตัว แล้วพี่นิดหรือมาหากันก็ได้ คุณอยู่ตรงไหน ซีกโลกไหนค่ะนะคะ มาหากัน แล้วไปร่วมทำบุญด้วยกัน เชื่อไหมพี่นิดก็อยากจะมีกัลยาณมิตรนะคะ ที่รักพี่นิดจริงไปทำบุญด้วยกัน บางทีเราไปทำบุญคนเดียว ลูกแฟนก็ยังไม่ไปนั่งด้วยเลย เราก็เลยอธิษฐานจิตอ่ะ ขอให้เจอกัลยาณมิตรอ่ะ ที่รักเราจริง ที่ร่วมจะไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้กับเรา นะคะ แค่ยี่สิบคนแรกเนี่ยนะคะพี่ก็ดีใจแล้ว ขอคนรักกันจริง ไม่ได้หวังอะไรจากใครเลย ขอคนชอบทำบุญอ่ะ ที่เราจะไปไหนมาไหนด้วยกัน พี่ก็อยากจะมีเพื่อนเหมือนกันนะ เออ พี่ก็ไม่อยากจะไปทำบุญคนเดียว พี่ก็อยากจะมีเพื่อน เพื่อน พี่อยู่จังหวัดนนท์ ใครที่รู้จักพี่นิดค่ะ ก็แวะมาเที่ยวจังหวัดนนท์ ทำบุญวัดบัวขวัญได้นะ พี่อยู่แถวนี้พี่ก็ทำบุญที่วัดนี่แหละ พี่ไม่ไปทำบุญไกลนะ หรือเขตจังหวัดนนท์นี่แหละ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะ ถ้าใครที่มาติดตามเราที่ช่อง YouTube อ่ะ เราจะมีโอกาสนะคะ ได้เจอกันเนาะ เราจะมาเป็นกัลยาณมิตรกัน เราจะมาเตือนสติกัน อันไหนดี ก็ทำดีด้วยกัน อันไหนที่ไม่ดีก็จะเตือนสติกันเนาะ อันไหนที่พี่นิดทำไม่ดีก็เตือนสติพี่นิดได้นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ พี่พยายามปรับตัวเองให้ดีขึ้นดีขึ้นให้ได้ ทุกคนก็เหมือนกันค่ะ วันนี้ใช้ชีวิตในการรักตัวเอง สักครึ่งชีวิต แล้วก็ ทำเพื่อสังคม ทำเพื่อลูกเพื่อครอบครัว สักครั้งหนึ่งในชีวิต ครึ่งชีวิตแล้ว ทำให้ตัวเองมีความสุข นั่งสมาธิสวดมนต์ ออกกำลังกาย เพื่อตัวเอง สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ ครึ่งชีวิตแล้ว พี่ก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยครึ่งชีวิตแล้ว ใครเขาจะทำบุญหรือไม่ทำบุญเรื่องเขา เราจะทำ ต่อ ต่อให้เราจะทำถึงไปปรินิพพานหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ที่รู้ว่า ฉันขอทำบุญ ให้เยอะที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ วันนี้เราจะรอแต่บุญเก่าไม่ได้ทุกคน เราต้องทำบุญใหม่เพิ่ม พี่เคยสังเกตตอนสมัยค่ะ พี่ทำงานโรงงาน แล้วเราทำบุญเยอะมาก เฮ้ยมันมีเงินแบบเหลือเฟือมากๆเลยทุกคน ทำบุญแบบมีความสุขเลยนะ เข้ามาใส่ซองเราใส่ไปร้อยร้อยร้อยเนี่ย ให้มาเท่าไหร่ใส่เท่านั้นอ่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้จริงๆเลยทุกคน ยิ่งให้เยอะเท่าไหร่ยิ่งได้ ใครมีไหมที่เพื่อนเอาซองมาให้เราบ่น มาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้วซอง อะไรประมาณเนี้ย ทั้งที่มันดีนะ การทำบุญน่ะ แล้วคุณจะได้คืนมากกว่าที่ให้ไปนะ จะบอกให้ แต่ไม่ได้บอกว่าให้ทำบุญเยอะเกินตัว ให้ทำพอที่ตัวเองมี ทำพอที่เรามีอ่ะ สักนิดสักหน่อย ก็ได้บุญแล้ว ห้าบาทสิบบาทร้อย ตามกำลังที่เราจะทำได้ เขาเรียกว่าตามศรัทธาเนาะทุกคน หาได้เราก็เก็บเงิน เก็บก่อนใช้ อาจจะไม่ต้องถึงเหมือนคนสำเร็จที่เขารวยแล้วก็เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะเก็บครึ่งเสี้ยวของเราที่รายได้เรามีอ่ะ ฝึกเป็นนิสัย ซ้ำๆๆ แบ่งออมสินหกอันหรือบัญชีหกบัญชี ลองดูสักห้าเดือน หกเดือน แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นไปแล้วจ้ะ แล้วก็ตั้งเป้าสร้างรายได้ให้เรา ไหนๆก็รู้จักกฎแรงดึงดูดแล้ว ให้เราค่ะ ตั้งโปรแกรมตัวเองเลยว่าวันนี้ฉันสามารถหาเงินได้เท่านี้ แล้วเราจะหาได้ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็โชคดีค่ะ มีโชคลาภค้าขายดีนะคะ เงินทองไหลมาเทมารวยๆกันด้วยกันนะคะ